สวัสดีครับ คนรักชวนชมทุกท่าน ตอนนี้ราชินีรากทอง ที่ผมถ่ายคลิปที่แล้ว ตอนนี้ก็เอาขึ้นมา ตัดรากตัดตะโกนเลย เพราะว่าโหรากมันบัง อันนี้รากใหญ่ โอ้ มันออกมาบังอย่างนี้ มันบังอยู่อย่างนี้ ตัดออกโบ๊ะโอ้โอเค ดูดีขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวผมจะเอางัดรากทองตัวนี้ขึ้นรอมันเหี่ยวอีกนิดนึง อันนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะตัดทิ้งดีไหม แต่ดูแล้วน่าจะตัด เพราะว่ามันดูไม่สวยงาม อยากจะให้มีแต่รากทองตรงนี้ แล้วก็เลี้ยงตรงนี้ให้รากทองเป็นพุ่มเยอะๆ น่าจะโอเค แต่ ต้องมีตัดบ้างรากทองตัวเนี้ย เพราะว่ามันงุ้มเข้าไปข้างใน งุ้มเข้าไปข้างในอาจจะตัดช่วงนี้ ตัดช่วงนี้ แล้วก็เอานี้ไปหาต่อกับกิ่งอื่นเอา ทำเป็นรากทองกิ่งอื่นเอา เดี๋ยวนี้รอมันเหี่ยวก็ดัดออกมานี่ มันกลายตอนนี้กลายเป็นไม้เป็นแบนไปแล้ว ถ้าดูด้านข้าง มันจะไม่มีเลยนะ มันจะแบน <laughs> ก็ต้องรอตัวนี้ รอสองตัวนี้มันอ้วนขึ้นมา เดี๋ยวดู ถ้าไม่สมดุลก็จะตัดออกให้หมด ต้องรอตัวนี้นะ แต่รากทองนี่ต้องตัดอยู่แล้ว ไม่ตัดไม่ได้ไม่งั้นมันงุ้มเข้าไป ยิ่งเอาไปลงดินมันก็งุ้มเข้าไปอีก เนี่ย งุ้มออกมานี่ อันนี้รากทองทั้งนั้นเลย ถ้ามีคนซื้อก็ขายนะ ไอ้ที่ตัด <laughs> ไม่รู้เขาขายกันเท่าไหร่ โหเอาไปต่ออันนี้รากสวยเลย เป็นแง่งพอดีเลย ตัดผมจะตัดช่วงนี้แหละเนี่ย มืดอีกโอ้ย ตัดออกช่วงนี้ชุบ ไล่รากใหม่มันแตก ออกมาอย่างนี้ ด้านในก็ตัดหน่อยเพราะต้องง้างรอมันเหี่ยวๆสักนิด เดี๋ยวให้ไว้สักเดือนหนึ่ง ให้รากมันดัดได้ ถ้าดัดได้ก็ไม่ตัด ตัดแค่ปลายอย่างเดียว แต่ดูทรงก็น่าจะต้องตัด อันนี้ไม่ตัดตัดอันนี้ตัดเส้นเดียวรากทองตัดเส้นนี้ออก ไม่รู้จะไปต่อกับอะไรได้นะ เพราะว่ามัน ไม่ได้ทรง มันงองุ้มออกมาต้องตัดทิ้งเหลือแต่ พวกเส้นเล็กๆไว้ ให้มันเจริญเติบโต นี่เดี๋ยวก็ดันขึ้นให้ตรงเดี๋ยวมันถ้ามันอ้วนอาจจะกบดิน ไว้อย่างนี้เลย กบดิน ไว้ก่อนให้พวกนี้มันใหญ่ อันนี้ก็น่าจะต้องเหลาอีก มันใหญ่ไป เหลาให้เท่ากัน ชุบอันนี้แค่ตัดออกเฉยๆเดี๋ยวจะเหลาใหม่ เพราะมันดูอ้วนเห็นไหม เหลาอันนี้ทิ้งเลย เหลาแล้วก็ทาแผลไว้อันนี้ผมใช้ไอ้นี่เนี่ย ยาแนวกันเชื้อรา ทารด มีสีฟ้าสีเดียวที่บ้าน ถ้าเหลาแล้วก็โอเค เหลาแล้วมันจะดูเรียวหน่อย อันนี้ มีตัวนี้อีกตัวนี้มันงด ลงไปนี่ มาโผล่นี่ รอมันเดี๋ยวรอมันเหี่ยวแล้วเราก็ดึงกลับปึ๊บ ดึงเส้นนี้ เส้นนี้ ให้มันออกมาปุ๊บมันก็จะมีตรงนี้3เส้น3เส้นแล้วก็เลี้ยงให้มันโต มันก็จะบูมออกมา โอเค น่าจะอีก3ปี <laughs> ยาวนาน พอดีเนี่ยเลี้ยงรากไปเลี้ยงกิ่งไปด้วย ทรง5เสานะต้นนี้ที่เคยลงคลิปไว้ พอดียอดมันจะได้โต กว่าจะฟื้นไม้จะฟื้นก็ปี2ปี จะได้ให้มันเป็นรากทองสวยๆ ตัดไม่ตัดดีครับกิ่งนี้ ใจผมอยากตัดนะ ใจอยากตัดให้มันเหลือแต่ทอง2กิ่งพอแล้วก็ ตัด รากทองตรงนี้ปุ๊บให้รากแผ่ออกมาอีก ไอ้ตัวนี้เอาออกไปเลย เนาะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาว่า ตัดหรือไม่ตัดดีตัวนี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมรออ่านคอมเมนต์ ถ้าตัดเดี๋ยวผมจัดการเลยโซโล่อีกกิ่งเนี้ย